ว้าวโอ้โห ทุกคนหน้าตาแห่งความหรูหราและทองคำ
อยากจะมา
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะซอฟจะมากินโดนัททองคำนะคะ ชิ้นละ 3,900 บาทค่ะ คือตกใจมากครั้งแรกที่ได้รู้จักและได้พบเห็นนะคะ ปกติเรากินโดนัทใช่ไหมก็อาจจะชิ้นละ 20 บาท 29 บาทอ่ะอย่างรู้เลย 50-70 บาท ถูกไหมคะทำไมราคาถึงหรูหราขนาดนั้น แล้วโดนัทที่ซอฟว่าเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้แหละเราจะไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือถุงนะคะสำหรับโดนัท1ชิ้นนะคะทุกคน คือใหญ่มาก นึกว่าเค้กวันเกิด ถุงออกมาหน้าตาก็จะแบบนี้หรูหรามาก ต้องสั่งล่วงหน้าประมาณ 3-4-5 วันนะคะ วันนี้เนี่ยเขาเพิ่งมาส่งนะคะ สดๆร้อนๆคือตื่นเต้นมาก อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่คาดว่าน่าจะเป็นโดนัทด้านในนะคะ ส่วนด้านข้างนี่คืออะไรเอ่ย ช้อนส้อมเหรอ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรก่อนจะไปโดนัทเราขอตื่นเต้นกับสิ่งนี้ก่อน แต่ของร้านนะคะแบรนด์ karrat นะคะ เราเข้าใจว่าต้องกินที่ร้านเท่านั้นก็ถึงจะมีสิ่งนี้ให้นะทุกคน 3,900ดิฉันได้มีดกับส้อมไว้ทานของหวานหรูหราอย่างนี้ อันนี้คมนะคะ นี่คม คือไม่ใช่แบบว่าป้านๆทู่ๆเหมือนแบบออกแบบมาให้เปิดประสบการณ์ระหว่างการทานโดนัทเนี่ยมันแบบทองคำยิ่งขึ้น เอ๊ะต่อมาค่ะจึ๊บว้าวดูกล่องสิตัวเธอ กล่องสวยมากค่ะดูของขวัญวันเกิด คือโดนัทชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออู้หู นี่คือหน้าตาแพ็กเกจจิ้งนะคะ เฮ้ยสวยงามมากเลยนะ หรูจริง โอเค มาเรามาแกะดูดีกว่านะคะ โดนัทจะเป็นยังไงนะ เข้า karrat อะไรอ่านไม่ออกอะ Purveyor of Luxury Gift เขาบอกแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ตั้งใจจะทำแบบของขวัญที่เป็นแบบ Luxury อะ Luxury Gift นะคะ แล้วก็แกะให้ดูแบบ เฮ้ย นี่ karrat นะคะ เอาแล้วนะ1 2 3ว้าวโอ้โห ทุกคนคือมันแบบว่าชิ้นใหญ่มากนี่คือมือดิฉันที่อยู่ด้านข้างนะคะ คือ มันอ้วนมันใหญ่มันหนาแน่นมากเลยอะเดี๋ยวเราเอาออกมาวางไว้ตรงหน้ากล่องตรงนี้ดีกว่า กินกันบนกล่องตรงนี้เลยเนี่ยแหละ นี่ให้ดูใกล้ๆ ความหรูหรา หน้าตาแห่งความหรูหราและทองคำ 24K นะคะทุกคน คือที่ราคาแพงราคาสูงเนี่ย เพราะว่าด้านบนที่เราเห็นเนี่ยเขาท็อปปิ้งนะคะด้วยทองคำ 24K แบบ food grade นะคะ ก็คือเป็นทองคำที่เราสามารถรับประทานได้ ขนาดใหญ่อยู่นะคะ คือใหญ่มากนะ มันไม่ใช่โดนัททั่วไปที่เรากินอันเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยซอฟลองหาข้อมูลมานะคะ คือโดนัทที่เป็นทองคำแบบนี้จริงๆ มันคือ luxury choux donut ก็คือตัวแป้งเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบแป้งชูแบบสูตรพิเศษของฝรั่งเศสด้วย ที่ไทยเนี่ยราคาชิ้นละ 3,900 บาทถูกไหมคะ แต่ที่ต่างประเทศที่ซอฟหาข้อมูลมานะคะ เขาขายอยู่ที่ชิ้นละ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือถ้าแปลเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะชิ้นละประมาณ 42,000 บาทต่อชิ้นค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินแหละนะคะ แล้วก็แบบ ไม่แตะเรื่องค่าครองชีพแล้วกันเนอะ <laughs> ของดูดีขนาดนี้ก็ต้องถ่ายรูปกันมาละขอฉันดื่มด่ำกับประสบการณ์ก่อน คือถ้าเรากินอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเข้าห้องน้ำอ่ะ เราจะทองด้วยปะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ เราจะค่อยๆตัดแหวกออกมาแน่นอนว่าเราจะค่อยๆละเมียดละไมนะคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วกินกันค่ะ เอาละนะทุกคนอู้หูทองส้อมก็ทองมีดก็ทองครับ หั่นไปอย่างนี้ฉันไม่เคยกินโดนัทด้วยกริยาท่าทางที่สง่างามขนาดนี้ <laughs> ปกติใช้มือจวกตลอดเลยนะอันนี้ก็คืออุ้ยด้านในโดนัทเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่ามีไส้ที่สอดอยู่ด้านในด้วยว้าว ไม่ยอมโฟกัสให้เราด้วยจะโฟกัสทองคำอย่างเดียวเลยกล้องฉันฉลาดจังอะนี่คือหน้าตาด้านใน ขอดมก่อน วิหอมหวานมากเนี่ยด้านในไส้เราเห็นเป็นสองสีเลยนะมันเหมือนเป็นเนื้อแป้งฝั่งหนึ่งเนื้อสอดไส้ด้านหนึ่ง ลองกันนะ1 2 3กลิ่นวานิลาหอมมากอ๋อมันเป็นครีมวานิลาถ้าใครสงสัยว่าทองคำรสชาติเป็นยังไงนะคะ ไม่มีรสชาติ ทองคำไม่มีรสชาติเหมือนให้ความรู้สึกได้กินของแพงเข้าไปนะคะอาจจะแบบรู้สึก texture นิดๆหน่อยๆบางๆนะคะคือเจ้าโดนัทชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ใช่แป้งโดนัทที่เราคุ้นชินกันที่กินโดยทั่วไปนะคะมันคือเป็นแป้งชูสอดไส้ครีมวานิลาซอฟเนี่ยไปหาข้อมูลมานะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวโดนัทชิ้นนี้เนี่ยไส้วานิลาครีมที่ซอฟกินเข้าไปเมื่อสักครู่แล้วซอฟบอกว่ามันหอมหวานมากเนี่ยมันมาจากฝักวานิลามาดากัสการ์ค่ะทุกคน ความแรดเน่าเนื้อกับวัตถุดิบมี story นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขายังเพิ่ม texture พิเศษด้านนอกนะคะคือเขาจะมีเจ้าตัวเกล็ดคริสตัลแชมเปญนะคะซึ่งเจ้าตัวคริสตัลแชมเปญนี้เนี่ยเป็นระดับ luxury นะคะในปี 2012 หมายถึงว่าเป็นแชมเปญที่แบบเขาจะเหมือนไวน์ปะที่เก็บยิ่งอายุยาวแล้วมันก็จะรสชาติยิ่งดีแล้วก็ราคายิ่งสูงขึ้นใช่ปะมีใครกินแชมเปญไหมที่นี่อ๋อไม่ใช่คอแชมเปญกัน
ไม่มีตังค์
ก็เลยเป็นแบบโดนัทระดับ Luxury Choux Donut เลยทีเดียว เท่าที่ได้ข่าวมานะคะ คือเขามี Pop Up Store แหละ ตั้งอยู่ที่ Embassy มั้งแต่ซอฟจะไม่ผิดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าอย่างของซอฟเนี่ยคือซอฟมาสั่งกับเพจเขาแล้วเขาก็มาส่งที่บ้าน ชวนทุกคนกินดีกว่านะคะ แต่ชิ้นมันใหญ่อยู่นะ ต้องค่อยๆจกอะยกเว้นหิวข้าวอะ
ซอฟเราหิวข้าว
ไม่ได้เธอจะกินหมดคนเดียวไม่ได้เธอจะกินหมดคนเดียวไม่ได้
ดีเพื่อนที่อยู่ทางบ้านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe softpomz
มาถึงก็ทำงานเลย เธอพูดไปเขาได้ยินเปล่าไม่อยู่ที่เรานะ คนนี้ไม่เลยชอบกระซิบของแพงเลยนะชิ้นนี้ 3,900 นะฮะ
เรารู้จักการลงทุนไหมเธอหั่นแล้วเอาไปขายต่อ
ใช่ไหมฉันก็คิดอยู่เลยขายน้องที่สตู
คำละ200
เออเนาะได้กำไรงั้นเนี่ยกันเองเราให้เธอ350
เดี๋ยวโอนให้
อ่ะ เฮ้ยเธอกินเธอแบบไม่ดมไม่ดื่มด่ำหน่อยเหรอเธอมาเธอจะอ้ำเข้าปากเลยเหรอกินกินกิน ได้กินไหม
วัด
โทษนะเหมือนหมา
เธอก็นั่งให้มันตัวสูงๆเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ยคำใหญ่มาก
<laughs> งับไปงับไป
อย่าให้ตกนะแพงนะ
เออแพงนะแพงนะรีวิวเลยค่ะ
เราได้กินแชมเปญชัดมาก
จริงเหรอนี่สุดคือฉันเป็นหวัดใช่ไหมไม่ได้กินใช่ไหม
ใช่คือมันแบบบึงแบบ
แต่มันละมุนนะมันไม่ใช่แบบแอลกอฮอล์ชวนเมานะ
คือกินแล้วไม่เมาแน่นอน
กินแล้วมันไม่เมาอ่ะมัน
มันอร่อยมันอร่อยคือมันไปด้วยกันได้
นี่สงสัยจริงๆนะว่าการมีทองคำมันจะทำให้แบบผิวสัมผัสละมุนขึ้นปะ
เราไม่รู้สึกอะไรกับทองคำ
เออมันแพงเพราะทอง
ขอโทษนะแต่ว่ามัน
ไม่มันเป็นอาหารตาไงแบบเวลาเรารับรสใช่ไหมมีเสียงมีได้เห็นได้กลิ่น
ใช่มันอาหารอะไร ถูกต้อง
ไหนให้คิวชิมดีกว่า
ขอแบบบางมากๆนะช่วงนี้แบบลดน้ำหนักอยู่
เนี่ยฉันขายคิว130ฉันก็กำไรแล้วเพราะคิวเอาบางมากๆเฮ้ยมีดเขาคมขนาดที่ฉันหั่นบางขนาดนี้แล้วมันยังไม่เป็นไรอ่ะนี่ฉันหั่นบางมากบางจริงๆแล้วมันก็ยังออกมาได้ด้วยนะเนี่ยดูดิบางมากเหมือนหมูสามชั้นเลยอะเธอ
เออจริง
นี่บางแล้วอะเธอ ห้ามหล่นไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวคนอยากจะมา
มันบางไงมันเลยหล่นรอบสอง
มาขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะ
เราขอโทษเราขอโทษเราเสียดายมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โต๊ะสะอาดนะครับทุกคนเราเช็ดโต๊ะกันทุกวันนะครับผม
เราเสียดาย เธอจะรู้สึกอยากเลิกลดน้ำหนัก การมีอยู่ของของหวานเป็นสิ่งที่วิเศษ
ไม่รู้เพราะว่าคุมอาหารมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าแบบหรือเราโหยหาแบบโหยหามากๆหรือมันอร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอร่อยนะ
แล้วโหยหา แต่มันก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
มือปริศนาคะ จะหยิบด้วยมือเหรอจะไม่ใช้ส้อมที่เขาแถมมาให้หน่อยเหรอ
ไม่
ไม่สมฐานะ
ทองคำเลยนะ <laughs> หาที่จับไม่ได้ด้วยอะ เป็นไงเป็นไง มาเราแบ่งทุกคนกินดีกว่ามาไหมกินไหมกินไหมกินไหมเชิญค่ะ เป็นไงพี่ก๊อฟ
มันมีกลิ่นที่แบบเป็นของแชมเปญแบบชัดเจนมากเลย
ส่วนผสมลงตัวแล้วละมุนดีนะเราว่าทุกคนตอนนี้เราตัดแบ่งไปได้กี่สไลด์นะ1 2 3 4 5 6 7 สไลด์นะเรายังเหลืออยู่เลยดูความงกของดิฉันยังเหลือเกือบครึ่งชิ้นนะคะทุกคนคะ
ถ้าเดือนไหนแบบไม่มีตังค์สามารถเอาไปจำนำได้ โดนัทมาตึงค่ะ
คือพี่ไม่ได้ยินคำว่าตึงมานานมากแล้ว
ซอฟชอบซอฟซื้อมากินทุกวันแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ชิ้นละ 3,900 ทุกวัน ถ้าเรากิน Luxury Shoe Donut 1 เดือนนะชิ้นละ 3,900 บาทเนี่ยเราจะได้มีดและส้อมมาทั้งหมด 30 คู่ <laughs> เราก็จะต้องมีค่ากินอยู่สำหรับโดนัทชิ้นนี้ขั้นต่ำนะคะ 117,000 บาทนะคะเพื่อที่จะสามารถ afford ในการกินโดนัทชิ้นนี้ได้ทุกวันหากคุณเป็นคนหนึ่งที่รายได้ดีและมั่งคั่งก็ ยินดีกับคุณด้วย คือจริงๆเราว่าไว้เป็นของขวัญนะไว้สร้างความประทับใจแบบหวือหวาแปลกใหม่ แต่เขาก็บอกนะว่าโดนัทชิ้นนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นจิวเวลรี่ที่กินได้ และด้วยส่วนผสมที่ดีและเลอค่านะคะ จะพาทุกๆคนเนี่ยได้ไปรู้จักกับประสบการณ์โดนัทอีกระดับนี่คือเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะ โดยสรุปนะคะโดนัทชิ้นนี้ซอก็ชอบนะคะ ถูกใจแต่ถ้าถามว่ากินทุกวันเลยเนี่ยก็อาจจะไว้เป็นโอกาสพิเศษดีกว่านะคะ ด้วยราคาและความหรูหราและก็ความอร่อยเนี่ยอยากจะเก็บเป็นสิ่งที่ประทับใจมากกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับโดนัททองคำ 24K นะคะเรียกได้ว่าเปิดประสบการณ์ซอฟเหมือนกันนะเพราะมันหรูหรามากเลยปกติเราก็กินโดนัททั่วไปนั่นแหละเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับโดนัททองคำเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันในที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฉันชอบริบบิ้นจังแล้วฉันมามัดผมได้ไหมก็ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เลย
จันเจ้าเลย
อะไรนะจันเจ้าจันเจ้าเลยนะอ๋อ เหมือนจันเจ้าจริงเอาตัวเรายัดกลับไปในกล่องไหมแล้วก็เป็นของขวัญ
ครับครับของขวัญมาส่ง
ทำไมเธอไม่มี reaction เลยอ่ะ เธอทำเหมือนแบบพัสดุมาส่งก็บอกให้วางไว้หน้าบ้านอะ รับครับ แล้วก็พี่ครับผมไม่ว่างก็วางหน้าบ้านให้หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ย